คุณผู้ชมเชื่อเรื่องของรอยสักยันต์
อืม
ที่เมื่อไปฌาปนกิจไปเผาแล้วไม่ไหม้ไหม
อืม
เคยได้ยินข่าวอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ข่าวนี้เกิดขึ้นอีกครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ
อืม
หลวงตาขมังเวทยันทั่วร่างเผาไม่ไหม้
ค่ะ
ครับ
คือหลวงตาบุญตาเนี่ยนะท่านละสังขาร
อืม
ละเสร็จปั๊บไปประกอบฌาปนกิจ
อืม
ห้าชั่วโมง
ค่ะ
ห้าชั่วโมงยังไม่ไหม้เลยแล้วจะทำยังไงกันล่ะทีเนี้ย
เออ
ลูกหลานขอขมาลาโทษ ลืมอีหลี สิ่งของของหลวงตา ให้มอดให้ไหมซะเด้อมาอยู่น้ำบ้านเพิ่นหลวงตาอย่าเฮ็ดจังซี่เด้ออยากอายเพิ่นเด้อไปอยู่ดีมีสุขไปอยู่กับขึ้นไปอยู่สวงสวรรค์สั้นฟ้าดาวดึงเด้อหลวงตาเด้อ ลูกหลานก็สิทำบุญทำทานให้อยู่ ตลอดนั่นแหละ ไหนๆก็ได้ร่วมกันมาแล้ว ลูกหลานขอขมาเด้ออยากอายเพิ่นใหม่ ขอให้ใหม่ลูกหลานขอขมาแต่งขันหามาขอขมาแล้ว ให้หลวงตาไปสู่ที่ชอบที่ชอบไปอยู่พระนิพพาน
โอ๊ย
ถึงกับต้องแต่งขันห้ามาขอขมากันน่ะ
ใช
อ๋อ
่
เป็นความเชื่อครับคุณผู้ชมนี่เป็นช่วงที่ญาติญาตินะครับของหลวงตาบุญตามหามังคโล ท่านอายุหกสิบสี่นะเป็นพระลูกวัดวัดไซทองวนารามนะครับที่ตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่ง
ขอขมาเด้อ
จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ต้องแต่งขันห้ามาขอขมาลาโทษต่อหน้านะครับร่างของหลวงตาที่เชิงตะกอนเนี่ยแหละครับหลังจากเผามาแล้วนานกว่าห้าชั่วโมง
นิพพาน
นะครับร่างท่านไม่ไหม้อะ
ค่ะ
ญาติโยมทำพิธีนะครับฌาปนกิจหลวงตาบุญตาตั้งแต่บ่ายสามอ่ะ
อื้อฮือ
บ่ายสามบนกองฟอนนี่นะ
ค่ะ
เป็นประเพณีโบราณกองฟอนเนี่ยคุณผู้ชมครับไฟก็ลุกไฟก็ลุก เผาโลงศพไหม้แล้ว แต่ร่างของท่านครับไม่ไหม้ครับ
เออ
คือห้าชั่วโมงเขาบอกว่าไปดูเนี่ยไหม้ไปสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองน้อยนะ
ครับ
ถ้าเทียบกับเวลาเนี่ย ญาติก็นึกขึ้นได้โอ้จำได้แล้วหลวงตาบุญตาเนี่ยท่านสักยันต์ครอบจักรวาลไว้ครับที่ที่ไหนบ้างแผ่นหลังหน้าอกลำคอ
ค่ะ อ๋อ อุ๊ย
คาดว่ารอยสักยันต์จะแสดงพุทธคุณของขลังครับ
โอ้โฮ
ทำให้ไฟเนี่ยไม่ระคายผิวท่านต้องแต่งขันห้ามาขอขมานะ คุณผู้ชมเชื่อไหม เสร็จพิธีขอขมาปั๊บร่างของท่านนะไม่กลายเป็นเถ้าถ่านเลย
อื
อ๋อ เหรอ
ที่ไม่ไหม้มาห้าชั่วโมงกว่านะคุณผู้ชม
ม เออ
ขณะเดียวกันญาติโยมมาเรื่องนี้ต้องมาขอเลขหลวงตาสัก
ค่ะ
ขอเลขหลวงตาคุณผู้ชมครับงานศพเนี่ยเขาจะมีลูกมะเขือไว้ใต้โลงศพใช่ไหมพามาพามาเห็นเป็นเลขอะไรครับคุณน้ำแข็งครับ
นี่ไง อุ๊ย
คุณดอมครับ
อา
อันนั้นมันคือเม็ดมะเขือนี่ใช่ไหม?
เออมันเป็นเลขนะ
ใช่แต่คือเขาต้องจินตนาการไงดอม
พี่เห็นละ
โอ้โฮ ยากเลย
พี่เห็นละนะ
เออ พี่เบิร์ตห้ามพูดนะ เดี๋ยวเลขเคลื่อนนะ คุณผู้ชมพิมพ์มาแล้วกัน
ไม่ เขาในนั้นเขาเห็นกันเลขอะไรต้องบอกหน่อยไหม
อ้าวเหรอ
เขาบอกมีเลขห้าเขาเห็นเป็นเลขห้ากับเลขศูนย์นะแต่ผมบอกเลยผมเห็นไม่เหมือน
อ้าวเหรอ อา
แล้วเดี๋ยวอ่านข่าวเสร็จผมจะ ลองไปหาดูด้วย
จัดเสียหน่อย
อ่า
เห็นเป็นเลขอะไรครับ
เออ
เออนี่ถามด้วย
เออ
นะ
ถามด้วย
ใช่ อยากรู้คุณผู้ชมพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะ
นะฮะ
ครับ
อันนี้นี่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 
เออนี่นี่นี่อ๋อใช่ใช่ใช่ มันตรงกับเลขฝาโลงพอดีเลขนี้แหละที่ผมบอก
อ๋อ
เออเขาเห็นที่มะเขือแล้วไปดูเลขฝาโลง
เออ
นี่แหละครับ
เนี่ย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
ไม่ไม่ใช่นะพอมันพลิกอย่างนี้มันเป็นศูนย์เก้านะ
อ๋อเหรอเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวลองพลิกดูดิ เออเนี่ยมันจะเป็นศูนย์เก้านะ
เหรอ ศูนย์เก้ายังไงพี่เบิร์ต
นี่ไงศูนย์ไงแล้วเก้าเออพลิกอย่างนี้ไงน้ำน้ำแข็งต้องนี่น้ำแข็งต้องอย่างนี้มองนี่
อ๋อ อ๋อแนวนี้อ่ะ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 
เออเออเออ
อ่ะ
เออ
อ๋อแล้วเราไม่สนหลวงตากันแล้วเหรอ
อ่ะ
เออ
อาศัยจินตนาการนะแต่เอา
ครับ